น็อกกลางอากาศ น้ำมันเครื่องไม่ขาดความร้อนขึ้นสีแดง อาการตอนนี้ น้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับ ดึงเช็คดูเรียบร้อยแล้ว น้ำพักมี แต่น้ำว่าน้ำไม่ได้เปิด ร้อนเกิน เดี๋ยวดูรังผึ้ง รังผึ้งสกปรก มาก คาดว่าจะเกิดจาก ฝุ่นเข้าไปตันเยอะเกิน ก็เลยทำให้ความร้อนขึ้น เยอะจนเครื่องดับกลางอากาศ